ประโยชน์ของถั่วเหลือง จ๊ะจ๋าPharmaTalk คุยโรคยากให้เป็นเรื่องง่าย ถั่วเหลืองค่ะ ใครหลายๆคนกินอยู่แล้ว แล้วก็กินในรูปแบบของ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารด้วย นมถั่วเหลืองด้วย แล้วก็จะมีในส่วนของน้ำมันถั่วเหลืองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแต่ละอย่างมีข้อแตกต่างกันเลยนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เราต้องการจากถั่วเหลืองตัวที่มันมีประโยชน์คือตัวไอโซฟลาโวน ซึ่งในน้ำมันถั่วเหลืองไม่มีแน่นอนอยู่แล้ว แล้วน้ำมันถั่วเหลืองเนี่ยมันยังเป็นน้ำมันที่แบบถ้ากินเยอะเกินไปอะค่ะ มันก็จะทำลายเราด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นคือน้ำมันถั่วเหลืองทานได้ แต่ว่าไม่ได้ไอโซฟลาโวน แล้วก็ กินมากๆไม่ดี ควรจะกินน้ำมันหลายๆแบบประกอบกัน มันก็จะได้สัดส่วนที่เหมาะสมกับร่างกายเราอะนะคะ อันนี้คือเรื่องเกี่ยวกับน้ำมันอ่ะ คราวนี้ย้อนกลับมาที่ไอโซฟลาโวน แล้วก็นมถั่วเหลืองใช่ไหมคะ ซึ่งอันเนี้ยค่ะ การที่เขารับประทานนมถั่วเหลืองหรือว่าตัวสารสกัดจากถั่วเหลืองที่มาในรูปแบบของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเราได้ไอโซฟลาโวนนะคะ อันนี้เนี่ยก็คือมันจะช่วยในเรื่องเกี่ยวกับเป็นไฟโตเอสโตรเจน ความหมายก็คือมันจะเหมือนกับว่าเป็นเอสโตรเจนที่มาจากธรรมชาติอะค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่รับประทานสารสกัดจากถั่วเหลืองหรืออะไรไอโซฟลาโวนตัวเนี้ยมักจะเป็นคนที่อยู่ในวัยที่หมดประจำเดือนจะค่อนข้างได้ประโยชน์ เพราะว่าจะสามารถช่วยในเรื่องเกี่ยวกับทำให้อาการเกี่ยวกับวัยทองต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นร้อนวูบวาบ อารมณ์เสียหงุดหงิดง่าย ภาวะการขาดประจำเดือนหรืออะไรก็แล้วแต่อะค่ะ มันดีขึ้น อาการนอนไม่หลับอาการช่องคลอดแห้ง ผิวแห้งกระเพาะปัสสาวะอักเสบบ่อยๆ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับอาการวัยทองซึ่งเยอะมากๆอะนะคะ แล้วอาการเนี้ย ฮอร์โมนอะมันจะเริ่มลดตั้งแต่ 40 แต่กว่าอาการจะชัดเจนมากๆเนี่ยก็คือแบบ อาการขาดประจำเดือนชัดเจนว่าเราหมดเมนแน่ๆสัก 48 49 แต่ ระหว่าง 40 ถึง 48 49 อะค่ะ อาการเล็กๆน้อยๆมีแน่นอน แล้วตัวไอโซฟลาโวนจากตัวถั่วเหลืองเนี่ยค่ะ มันช่วยได้ ก็เลยทำเป็นที่มาว่าทำไมคนถึงมารับประทานตัวถั่วเหลืองกันเยอะนะคะ ก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นไฟโตเอสโตรเจนช่วยเรื่องเกี่ยวกับ ตัววัยทอง แล้วก็เขาก็ยังมีเป็นฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระด้วย แล้วก็ยังมีส่วนในเรื่องเกี่ยวกับช่วยในเรื่องเกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจด้วย ซึ่งอันนี้ค่ะเขาก็มีวิจัยกันมาเกี่ยวกับสารสกัดจากถั่วเหลืองนะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ สามารถช่วยเรื่องวัยทองได้อีกก็คืออย่างเช่นสารสกัดจากตังกุยเกาหลีหรืออะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็ช่วยได้เช่นเดียวกัน ก็ลองดูค่ะ ถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกว่าเราหาสารสกัดจากถั่วเหลืองไอโซฟลาโวนตัวนี้ได้มากกว่าแล้วก็ตัวนี้ หรือว่าเราติดตามช่องจ๊ะจ๋าPharmaTalk แบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆ เราก็จะมีสาระดีๆ มีเคล็ดลับดีๆ มีทริค มีสารสกัดดีๆ ที่แบบกินแล้วมันช่วยกับประโยชน์กับร่างกายของเราอะค่ะ แล้วก็จะมีสรุปรวบรวมเอาไว้ด้วยนะว่าแบบถ้าเราอยู่วัยนี้วัยนั้นเราควรกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กดติดตามช่องจ๊ะจ๋าPharmaTalk เอาไว้นะคะ จ๊ะจ๋าPharmaTalk อยากให้คนไทยทั้งประเทศมีสุขภาพดีค่ะ